ปุยฝ้าย ณัฎฐพัชร์ถูกไดเร็กต์ขอซื้อขนเพชรเส้นละ สามพัน งงนะ แบบนี้ก็ได้เหรอ ทำเอาเจ้าตัวนักร้องและนักแสดงสาวสวยอย่างปุยฝ้าย ณัฎฐพัชร์หรือปุยฝ้าย เอ เอฟ ครับถึงกับงงตาแตก เมื่ออยู่ๆก็มีคนไดเร็กต์ข้อความมาซื้อขนของสาวปุยฝ้ายในราคาเส้นละ สามพัน บาท งานนี้เจ้าตัวครับไม่ซีเรียสขอโพสต์ข้อความขำๆลง Facebook ระบุว่า เออ อยู่ๆก็มีคนไดเร็กต์มาขอซื้อขนจุดๆๆเส้นละ สามพัน บาท ถือว่าคลายเครียดเนาะ งานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงครับที่เห็นข้อความที่เธอได้โพสต์ ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย อาทิหนุ่มซีศิวัฒน์ อั๋นภูวนาถ และหนุ่มบอยพิษณุเป็นต้นครับที่อ่านแล้วถึงกับลั่นขำคลายเครียดกันไปเลยทีเดียว เอองานนี้ครับเจ้าตัวถึงกับกุมขมับปนฮาบอกถือว่าคลายเครียดกันไป เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วย ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ